ข้าวเหนียว
โอ้
มาตามไปปีนี้อยู่ตัวใหญ่
มาจากงัดต่อมาลุยงานทางนี้ต่อ
ไปหลับเรื่องเจ็บหรอ เพื่อนละเพื่อนเราให้บ่อยอย่างน่าตัว
ครับสวัสดีครับผมอ่ะก็
โน
นี่
เอาท่ายเลยเนาะ
<laughs>
ชูบอกไปหามาท้อน
เออหามาทอนอะไรไม่มีตังค์
เลี้ยงกันนู้นเถอะ ทาง เลี้ยงเลย
เรื่องยังไง
เขาว่าอะไรเขาว่า
เบอร์ ก็อ่างกรองให้
รถนะ
จะตึจะตึนี่เลี้ยง
เลี้ยงนะ
เห็นก็ต้มลาเลยใส่อยู่
ถังน้ำมันนู่นนะ ถังน้ำมันนะนู่นเลย
การเดาไม่ได้
มาถึงก็ลุยงานทางนี้ต่อเลยครับ ไม่ให้
ได้เจอละคุณเอง
ไม่ให้งานว่างเลย
บ่ได้เจ๊
คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก
เนาะ
<laughs> โอ้โหดูไอ้ไฮโดรลิกเป็นไอ้น้ำนมเลย ไฮโดรลิกเป็นสีขาวเลย อู้เนาะขาวเลยไฮโดรลิกอ่ะ
ชูเบอร์เลย
อืม
เอาชูมัวจะเดโม ถ้าจะซับปิด บัตรตัวอะไรอยู่ เราบ่เพิ่มซับบ่
เอง สมพอเองโทรศัพท์กินโทรศัพท์โทรหมดงัดจริบ โทรหา
จับคุย
เงียบกริบ นี่ยะ แล้วถ้าโทรศัพท์เสียแล้วทำไมพิมพ์ไลน์พิมพ์ไม่นั่นได้ ฮะ
ไหน
พิมพ์ไม่อยู่ไหนนั่นน่ะ
นะชื่อ
อ๋อ
ชูนุตรา
อืม
อัตตอนตรอสิ
ชู ลาชู
ฮะ
นักชีลอยนุตรา
บัตรนาติ
ก็ฮะ
จั่วมาเลย
มอง มองถ่ายจุอ๋อ
หมูดัลจ้องปรูดเนี่ยเลยซอลประมาณ จั่วตังหมด พอเด้งนะ
ฮะ
พอแล้ว
พอแล้วเลยแตะไว้
นั่นแหละไป ไปใส่เบ็ดไป ตกปลา ทุกวันเดินกินแต่ของฟรีทุกวันนะ เดินกินแต่ของฟรี
ของฟรีไม่มีครับ
ฮะ
ของฟรีหมดแล้ว
เดินกินแต่ของฟรีเมื่อวานก็กินของฟรีของเสียชาติ วันนี้มากินของฟรีของ จันชู
เอ้ยหมดไป
เขาเขามีงานทำเนาะเราไม่มีงานทำ
ทำกี่ใบไอ้ โทรศัพท์อ๋อ ตรงโทรศัพท์อ๋อ ติ้งทำไมแต่
โอ้
หมื่นห้า
ขยัน
ดาวโทรศัพท์ใหม่
ขยันเสียขยันเสีย
คุ้มแล้วโทรศัพท์ หลายปีแล้ว สิบปีแล้ว
สิบปีแล้ว
เชื่อไหม
คันนี้ล้างยากเนาะ ปกติปกติมาเนี่ยคันทุกคันเนาะล้างแป๊บเดียวใช่ไหม
อันนี้ต้องเอาให้สะอาดด้วย
อันนี้ล้างยากอ่ะเพราะรถมันจอดนานไง จอดนานแล้วก็
เลือกกินจื้อหมดเลย
จอดนานเอามาล้าง ล้างยากคันนี้ ไม่ใช่ของเบาๆเลย <laughs>
โยเชอร์ดะค้าง ใส่สองข้างจะเปิดตูดออก
นี่ก็เลยไป
คลันจรันป่ะ อันนั้นเป็นคลัน
ใจ เลือกเลือกอื้ออาเนาะ
มีดอก ถังน้ำมันมันหนัก
มันกลางเนี่ย
เตะน้อง
มันกลางเนี่ย
เธอพูดซีมาไป
ทำไมต้องทำสี
โอ้เหมือนกันเลยก๊อกถ่ายตายแล้ว
Có ngập.
สมพอแต่มาก็ดังได้แต่กลิ่นเหม็นๆอะไรก๊อกมันตายนี่เอง
ก็ตายอ่ะ
<laughs> นั่นเลย
ก๊อกตาย
<laughs>
ซื้อก็ซื้อขายก็ขาย
ห้ามชิว
อืม
ซื้อก็ซื้อขายก็ขายครับ
ชูระบุเลย
ฮะ
ระบุเลย
โอ้ตึกเกิดมาปิดร้านนี่
โอ้
จานชูรถเช่า
<laughs>
รถพระเตอ ไปงาน
ล้างยาก
ป้าเมินปรำไปเปรี้ยนู้
อีทุกวันนี้ก็ให้ผ่อนดิโทรศัพท์นะ
ติดสระเลย
มีเงินนะเนาะ
ก็อ้าวเฮ้ยจัง
ใช่ใช่
ผ่อนง่ายสะดวก
เอ๊ะบอกต้องเป็นไงบ้าง
ทุกวันนี้ผ่อนเดือนละห้าร้อย
อืมเดือนเดือนละห้าร้อย
ปลาตึก ทำชู ปลาตึกเจียในเลี้ยงเลี้ยงหรือเปล่า
ฮะ
ใช้น้ำเปล่าหรือเปล่า
เยอะ
ฮะ
โซล่า
ฮะ
โซล่า
ก็ใช่ว่า เบ็ดสิ้นจะยังจะ
จะตื้อเตาจะได้เลย
เอาดีเซลได้ไหม
ได้
โซลาไม่มีเอาดีเซล
อืม
เราจะซับไว้เบิกเลยแล้ว วัดเน็ตติด
ฮะ แก้ตัวไหน
จะเรียนแก้โรตีเด็ก
แสะแสะล้างล้าง
เพราะเบียร์จะไป เจอเงี้ย
แซะแซะล้างล้างถูถูไทยไทย
แกเพราะเบียร์
ทานพอ
เจอเงี้ย
ก็คือชายมันก็เลยเปิด
อันนี้อันนี้ ฉีดโอ้ยไม่รู้หรอก อืม เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาผมก็กลับก็ได้
เขาเห็นพี่ชายมาเขาเลยหนีเลย
ถ้าผมเห็นเขามาปุ๊บผมก็จบคลิปปุ๊บผมก็กลับบ้านเลย
สายนานก็สายนาน
ดูดาวเลยบ่ ดูเลยสัก
นู่
สุดยอดเลย
ทำไมรีบมาแท้ ผมเพิ่งมากี่นาทีเองเนี่ย
อ๋อตัว
โอ
แกหอย้
เดี๋ยวลบก่อนลบก่อน เดี๋ยวลบก่อน โอ้เขาเห็นมอไซค์เขาก็รู้เลยเนาะ <laughs> กินน้ำตุมันยบเรา เขาพาไปกี่คืน
สองคืน
สองคืนเนาะ
สองคืน
สองคืนแล้วเรา
สองคืนแปดเดือน
สองคืนแล้วเราเหรอ เดี๋ยวผมกลับแล้วครับ เดี๋ยวผมกลับแล้ว ผม ไอถ่ายจานชูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็กลับแล้ว ครับบ๊ายบายครับผม